สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอโกนิมาสายพันธุ์สีแดงนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็คืออัญมณีแดงนะครับ จะเป็นอโกนิมาที่แตกพุ่มใช้ได้เลยนะครับ ไม่หวงหน่อนะครับ ต้นเตี้ยๆต้นเล็กๆนี่ก็มีหน่อให้ขยายได้แล้วนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น สีแดงนะครับมีสลับกับลายของสีเขียวนะครับ บางใบก็เขียวเยอะกว่านะครับบางใบก็ เขียวน้อยกว่าแดงนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คืออัญมณีแดงนะครับ พันธุ์สายพันธุ์ต่อไปนะครับทรัพย์มงคลนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลวดลายที่สวยงามนะครับ มีจุดแดงนะครับเส้นกลางใบก็สีแดงนะครับ จะมีสีเขียวปนมาด้วยนะครับส่วนใบตรงใบนี่ที่เป็นออกสี เหลืองอ่อนๆนี้ครับเขา จึงทำให้มีอีกชื่อหนึ่งก็คือลายน้ำทองนะครับ ทรัพย์มงคลนี่ชื่อหนึ่งก็ลายน้ำทองนะครับอันนี้ก็ เป็นไม้ฟอร์มสวยนะครับฟอร์มใช้ได้นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็น ช้างแดงนะครับ ช้างแดงนะครับก็จะเป็น ใบตรงกลางนี่เป็นแดงอมชมพูนะครับส่วนขอบก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ช้างแดงนี่เท่าที่ผมเลี้ยงดูมานะครับค่อนข้างจะหวงหน่อนะครับ คือออกหน่อได้ยากนะครับ ถ้าเราอยากได้หน่อนะครับเราต้องตัดยอดนะครับ ตัดยอดเขาขยายนะครับไปชำ เขาถึงจะแตกหน่อข้างๆขึ้นมาถ้าปล่อยแบบเลี้ยงไปเรื่อยๆนี่ โดยไม่ตัดยอดนี่รู้สึกว่าจะให้หน่อได้ช้านะครับตัวช้างแดง ก็ถือว่าเป็นต้นอโกนิมาที่มีเสน่ห์มีสีสวยงามมากนะครับ ลายเด่นเลยนะครับลายสวยเลยนะครับ ดูต้นนี้นะ สวยมากนะครับ สำหรับอันดับหนึ่งของอโกนิมาสีแดงนะครับ ก็คงหนีไม่พ้น Super Red นะครับ ชื่อก็แดงอยู่แล้วครับ Red แปลว่าสีแดงนะครับ Super Red ก็คือแดงจัดๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Super Red นะครับราคาเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะครับราคาหลักร้อยนะครับ ร้อยนิดๆนะครับขนาดกระถาง8นิ้วนี่ Super Red เดี๋ยวนี้ก็160 บาทนะครับ ถ้าไปต่อราคานิดๆหน่อยๆก็140 150ก็น่าจะได้นะครับ ครับก็สวยงามดีนะครับ วิธีการเลี้ยงอโกนิมานะครับที่สำคัญนะครับข้อหนึ่ง ไม่ต้องขยันรดน้ำนะครับ ให้ไป 3-4 วันรดน้ำทีนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ารดน้ำมากแฉะตายนะครับ เจอมาแล้วนะครับลูกค้าซื้อไปแล้วก็ตายแล้วก็มาบ่นผมนะครับผมบอกไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับก็ไปรดทุกวันนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ ที่2อันดับที่2นะครับก็คือถ้าอยากให้ใบสวยนะครับ ให้ได้แดด กลับไรสักหน่อยนะครับ ถ้าเอาไว้ในร่มมากเกินไปนะครับสีจะไม่ออกนะครับจะออกเป็นสีเขียวๆนะครับสีจะไม่จัดนะครับ ข้อที่3นะครับ ให้ปุ๋ยละลายช้าเป็นหลักเลยนะครับง่ายสุดนะครับ ให้สุดเสมอนะครับจะเป็นการดูแลได้ทั่วถึงนะครับโดยที่เราไม่ต้องกังวลนะครับว่า ลืมให้ปุ๋ยหรือยังนะครับ วันนี้ก็ฝากให้รู้จักกับอโกนิมาสายพันธุ์สีแดง4สายพันธุ์นะครับ เพื่อนๆก็หามาปลูกเลี้ยงดูนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ